เริ่มเลยนะครับ เครื่องถ่วงล้อตัวใหม่ เปิดเริ่มจากการเปิดสวิตช์ก่อนนะครับเปิดสวิตช์ไฟด้านข้างนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าก่อนตรงนี้เปิดเปิดเลเซอร์เพื่อจับ นะครับดูเลเซอร์ มันจะจับทิ้งด้านนอกและด้านในนะครับ ประมาณนั้นนะถ้าเราปิดก็ ประมาณนี้จะไม่มีครับเราเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับ เริ่มวัดค่าถ่วงเลยนะครับผมจะตั้งค่าที่อลู อลูหนึ่งคือ คือแปะ นอกสุดสองฝั่งนอกในนะครับ เริ่มวัดค่าเลยวัดระยะห่างก่อน ระยะห่างของ ของแบต กับตัวเครื่องนะครับอยู่ที่เก้าตั้งค่าที่ ตัว A เลยนะครับเก้าครับ แล้วต่อไปก็วัดระยะห่างของ ระยะกว้างของล้อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ อยู่ที่ ที่เก้าเช่นกันนะครับ ก็คือ D นะครับ D คือระยะห่างของล้อ เก้านะครับแล้วก็ D D คือ diameter เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อล้อแม็กล้อกระทะ ตัวนี้อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางที่สิบเจ็ดนิ้ว สิบเจ็ดนิ้วเราก็ตั้งค่าที่สิบเจ็ดนิ้ว ซึ่งเครื่องตัวนี้สามารถถ่วงได้ถึงยี่สิบแปดนิ้วนะครับ แล้วเราก็เริ่มสตาร์ทเลยนะครับ หมุนล้อช่วยนิดๆกดปุ่มสตาร์ท ใช้เวลาประมาณห้าวินาที ค่าขึ้นมาที่สิบ ด้านในสิบ ด้านนอกยี่สิบห้าถ่วงเลยนะครับ เริ่มที่สิบนะครับแปะตะกั่วสิบกรัม ตะกั่วแปดสิบกรัมนะครับ แล้วก็ดูนี่ นะฮะดูอ่าได้ ไฟด้านซ้ายด้านในเต็มหลอด แล้วก็ถ่วงด้านในตรงเลเซอร์ที่ยิงไว้นะครับ ตรงไฟเลเซอร์ แล้วก็แปะ แปะตรงในเลเซอร์แปะนอกสุดเท่าที่จะแปะได้นะครับ ปั๊บแล้วก็ดูนี่เลยอย่างนี้ แล้วก็มาดูด้านนอก ด้านนอกขึ้นค่าหลอดไฟ แอล อี ดี เต็ม จะมีเสียงดังบอกด้วยนะครับครับ ด้านนอกยี่สิบห้า ตัดตะกั่วแปะที่ยี่สิบห้ากรัม ครับแล้วก็แปะตามเลเซอร์ที่ยิงไว้นะครับ เลเซอร์ด้านในโอเคครับผมแปะให้ดู ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็เริ่มเลย สตาร์ทเลยด้วยกัน หมุนล้อแม็กช่วยนิดๆเพื่อให้สายพาน มีอายุยืนยาวขึ้น อ่าลงศูนย์แล้วนะครับ แนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีสมบูรณ์ถ่วงแม่น ควรที่จะยึดปุ๊กลงกับพื้น สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณครับ